ถ้าจิตของคุณ สว่างเหมือนกลางวันตลอดเวลา แม้ในความมืดสนิท คุณคิดว่า คุณจะมองเห็นอะไรได้บ้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีสมาธิภาวนาชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เกิดญาณทัสสนะ คือการเห็นแจ้งเกินกว่าตาเนื้อจะมองเห็น ญาณทัสสนะคืออะไร ญาณทัสสนะ ความรู้แจ้งเห็นจริง ไม่ใช่เพียงการคิดเก่งหรือการวิเคราะห์อย่างโลกโลก แต่คือการเห็นตรงต่อสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ด้วยใจที่ถูกฝึกมาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูกรผู้มีอายุทั้งหลาย สมาธิภาวนา ที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความได้เฉพาะซึ่งญาณทัสสนะ วิธีฝึกอาโลกะสัญญา ภิกษุทำ มนสิการอาโลกะสัญญา คือทำใจให้สว่าง ตั้งสัญญาว่า กลางวันอย่างไร กลางคืนก็อย่างนั้น ผลคือใจเปิดเผยไม่หุ้มห่อ มีแสงสว่างในตนเอง ภาวะนี้ไม่ใช่เพียงจินตนาการ แต่เป็นการเปิดประตูให้ปัญญาเห็นสิ่งต่างๆอย่างแจ่มชัด อุปมา เหมือนคนเดินทางในความมืด มีแสงไฟส่องทาง ย่อมไม่สะดุดหิน ไม่หลงทาง ญาณทัสสนะก็คือแสงสว่างภายในเช่นนั้น ญาณทัสสนะที่เกิดจากสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิที่ถูกต้อง ปัญญาจะเกิดเห็นตามจริง ญาณทัสสนะมิได้เกิดจากความคิด แต่เกิดจากการที่ใจสงบพอ จนธรรมะเผยตัวออกมาเอง เช่น เห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ด้วยเหตุผล แต่ด้วยการประจักษ์ในใจ พระภิกษุจำนวนมาก ได้ญาณเพราะเจริญอโลกะสัญญา อัฏฐคกถาอธิบายว่า เมื่อใจตั้งอยู่ในความสว่าง จิตจะเบิกบาน สงบ และแยบคายต่อธรรมะมากขึ้น มีกรณีที่พระสาวก แม้จะเดินกลางคืน แต่เห็นทางเหมือนกลางวัน เพราะจิตมีแสงสว่างจากสมาธิ ประโยชน์ของญาณทัสสนะทำให้ไม่ถูกกิเลสหลอกง่าย เพราะใจเห็นตรงต่อความจริง ช่วยแยกสิ่งที่เป็นสาระออกจากสิ่งที่ไม่ใช่สาระ ทำให้ชีวิตมีทิศทาง ไม่หลงไปกับความมืดของสังสารวัฏ เปรียบเหมือนผู้ไม่มีญาณทัสสนะ คือ คนเดินในห้องมืดมักสะดุดล้มเจ็บ ผู้มีญาณทัสสนะ คือ คนเปิดไฟเห็นชัดทุกสิ่ง ก้าวไปข้างหน้าได้มั่นคง การนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน แม้เรายังไม่บรรลุญาณระดับพระอริยะ แต่การเจริญอโลกะสัญญาก็ทำให้ใจเราสว่างในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อต้องเผชิญปัญหาให้น้อมใจว่า ขอให้ใจนี้สว่าง จะไม่จมอยู่กับความมืดของอารมณ์ ฝึกให้คิดและเห็นสิ่งต่างๆด้วยความโปร่ง โล่ง เบิกบาน สมาธิภาวนาเพื่อญาณทัสสนะ คือการเจริญสมาธิให้ใจสว่าง ไม่มืด ไม่หุ้มห่อ เมื่อใจสว่าง ความจริงก็ปรากฏ ญาณจึงเกิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า กลางวันอย่างไร กลางคืนก็อย่างนั้น คือการไม่ให้ความมืดเข้าปกปิดจิตใจอีกต่อไป ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ได้ฝึกใจให้สว่างเหมือนกลางวันตลอดเวลา แม้ในคืนที่มืดที่สุด ใจของท่านก็จะไม่มืดตาม หากแต่เต็มไปด้วยญาณทัสนะ ที่นำพาสู่ความจริงสูงสุด คุณเคยมีไหมที่นั่งสมาธิแล้วเหมือนจิตหลับไปทั้งๆที่ตายังลืม พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิที่แท้จริงต้องทำให้เกิดสติและสัมปชัญญะ ไม่ใช่ทำให้เรากลายเป็นเหมือนคนไร้สติ นี่ต่างหากคือหัวใจของสมาธิภาวนา ความหมายของสติและสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ ไม่เผลอไปตามอารมณ์ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม ชัดเจนต่อสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย สมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ วิธีเกิดสติและสัมปชัญญะจากสมาธิ ในพระไตรปิฎกตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้เจริญสมาธิภาวนา ย่อมรู้แจ้งเวทนา สัญญา และวิตกว่า ย่อมเกิดขึ้น ย่อมตั้งอยู่ ย่อมดับไป นี่คือการเห็นสามลักษณะของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต การเห็นเวทนา สัญญา วิตก เกิดดับ เวทนา สุข ทุกข์ เฉยๆ รู้ว่ามันแค่ผ่านมาแล้วดับ สัญญา ความจำได้หมายรู้ รู้ว่าเกิดขึ้นชั่วคราว วิตก ความตรึกคิด รู้ว่าไม่จีรัง การรู้เช่นนี้ คือการที่จิตไม่ถูกกวาดไปตามอารมณ์ แต่เห็นอารมณ์ด้วยสติและสัมปชัญญะ ประโยชน์ของสติสัมปชัญญะที่เกิดจากสมาธิทำให้ไม่เผลอไผในกิเลสทำให้การเจริญวิปัสสนาเดินหน้า เพราะฐานของปัญญาคือการมีสติรู้ชัดในชีวิตประจำวัน เวลามีคนพูดกระทบใจ จิตจะเห็นโทสะเกิดดับ ไม่เผลอไปทำกรรมหนัก อุปมาเข้าใจง่าย สมาธิที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ เหมือนคนนอนหลับในห้องมืด แต่สมาธิที่มีสติสัมปชัญญะเหมือนคนตื่นอยู่กลางห้องมืด แม้จะมืด แต่รู้ทุกการเคลื่อนไหวของตนเอง ความต่างนี้เล็กน้อย แต่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา อรรถกถาอธิบายว่า สมาธิเป็นบาทฐานแห่งสติ ถ้าไม่มีสมาธิ สติจะกระจัดกระจายไม่ต่อเนื่อง หลวงปู่มั่นกล่าวไว้ว่า สติคือยามเฝ้าประตูใจ ถ้าไม่มีสติ กิเลสเข้ามาได้ทุกเมื่อ สมาธิที่ถูกต้องไม่ได้ทำให้เคลิ้มแต่ทำให้รู้ตัวชัด รู้แล้วก็ไม่หลงไป เริ่มจากการนั่งภาวนา ตามรู้ลมหายใจ เข้าออก เมื่อมีความคิด เห็นว่าเกิดดับ เมื่อมีเวทนา เห็นว่าเกิดดับ การฝึกเช่นนี้จะต่อเนื่องไปถึงขณะยืน เดิน นั่ง นอน ทุกอริยบท สมาธิภาวนาเพื่อสติและสัมปชัญญะ คือการฝึกสมาธิที่ไม่ให้จิตหลับ แต่ให้จิตตื่นรู้เห็นทุกสิ่งเกิดดับ ไม่เผลอ ไม่หลง นี่คือสมาธิที่เป็นสะพานตรงเข้าสู่วิปัสสนา และเป็นสมาธิที่พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่า พาไปสู่การสิ้นอาสวะได้จริง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้ลิ้มรสสมาธิที่ตื่น ไม่ใช่สมาธิที่หลับ ขอให้ใจของท่านเต็มไปด้วยสติและสัมปชัญญะทุกลมหายใจ เพราะนี่คือทางตรงสู่การเห็นธรรม ถ้าผมบอกคุณว่า ความสุขที่ลึกที่สุดในชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ไม่ได้อยู่ที่เกียรติยศ ไม่ได้อยู่ที่ใครรักหรือไม่รัก แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า ความสุขแท้จริงนั้นอยู่ในฌาน ท่านจะเชื่อไหมครับ ความหมายของสมาธิภาวนา สมาธิภาวนา คือการฝึกใจให้ตั้งมั่นอยู่ในเอกคตา ไม่ซ่าน ไม่ฟุ้ง ไม่กระสับกระส่าย เมื่อใจหยุดนิ่งก็เกิดความสงบเย็น และเป็นบ่อเกิดของปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย สมาธิภาวนา ที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม นี่คือประตูแรกของสมาธิภาวนา 4 อย่าง ที่พระองค์ทรงแสดงความสุขที่เกิดขึ้นทันตาเห็นในชีวิตนี้เอง ไม่ต้องรอชาติหน้า 1. ปฐมฌาน ความสุขจากวิเวก ภิกษุผู้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อใจหลุดพ้นจากสิ่งเร้าภายนอก ย่อมบรรลุปฐมฌาน ฌานหนึ่ง มีวิตก วิจารปีติ และสุขที่เกิดจากความวิเวก วิตก วิจารการเพ่งและตรึกอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ปีติ ความอิ่มใจ ปลื้มใจ สุข ความเบาสบายในกายและใจ ในขั้นนี้ จิตเหมือนคนที่เดินหลุดออกจากความวุ่นวายของเมือง มาสู่ป่าอันเงียบสงบ หายใจโล่ง ปลอดโปร่ง 2. ทุติยฌาน ความผ่องใสแห่งจิต เมื่อวิตกวิจารสงบลง เหลือแต่ความสว่างและปีติสุขที่เกิดจากสมาธิ ภิกษุย่อมบรรลุทุติยฌาน ในฌานนี้จิตเปรียบเสมือนดวงไฟที่ถูกเป่าลมแรงๆ จนไฟสั่นไหว แต่เมื่อไม่มีลม ไฟก็ลุกนิ่งผ่องใสแผ่วเบาแต่มั่นคง 3. ตติยฌาน สุขที่มีอุเบกขาปีติสิ้นไป เหลือแต่สุขอันประณีต พร้อมด้วยอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ จิตสงบเย็น ไม่เอนเอียงไปข้างใด นี่คือตติยฌานพระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า เป็นสุขที่สงบไม่เร้าใจแต่มั่นคงเหมือนทะเลในวันไร้ลม 4. จตุ ฌานสุขอันบริสุทธิ์เมื่อสุขทุกข์ดับ โสมนัสโทมนัสสิ้นไป เหลือเพียงอุเบกขาและสติอันบริสุทธิ์ ภิกษุย่อมบรรลุจตุฌาน สภาวะนี้คือความสงบที่ไม่มีเง่าของทุกข์และสุขหลงเหลือ เป็นสมาธิสูงสุดที่ยังอยู่ในโลกียะแต่เป็นฐานใหญ่ของโลกุตระ สมาธิภาวนาในขั้นแรกนี้สอนเราว่าความสุขแท้ไม่ได้ขึ้นกับทรัพย์หรือเกียรติยศความสุขแท้อยู่ที่การฝึกใจให้ตั้งมั่นเพียงเข้าถึงฌานใดฌานหนึ่ง ก็ได้ลิ้มรส สุขในทิฏฐธรรมทันทีพระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขนี้เป็นเหมือนร่มเงาในโลกที่ร้อนระอุ ใครได้พักก็หายเหนื่อยหายกระหายทันทีขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ได้ลิ้มรสความสุขในทิฏฐธรรมนี้ ด้วยการน้อมใจเข้าสู่ฌาน ไม่ว่าฌานหนึ่ง สองหรือสูงกว่านั้น เพราะแม้เพียงฌานเดียวก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน ถ้าสมาธิทำได้แค่สงบใจก็ยังไม่ต่างจากการพักผ่อน แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สมาธิภาวนาที่แท้จริง สามารถพาเราไปสู่การสิ้นอาสวะสิ้นเชื้อที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิด ท่านอยากรู้ไหมครับว่าสมาธิแบบไหนที่ดับเชื้อแห่งสังสารวัฏได้จริงอาสวะคืออะไร อาสวะคือเครื่องดองสันดาน สิ่งหมักหมมอยู่ในใจที่ทำให้ยังต้องเวียนว่าย ได้แก่กามอาสวะ ความกำหนัดในกามภวะอาสวะความอยากมีอยากเป็นอวิชชาอาสวะ ความไม่รู้แจ้งในความจริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย วิธีปฏิบัติพิจารณาขันธ์ห้าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีปกติพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ห้าได้แก่ รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณรู้ว่าดังนี้รูป เกิดขึ้นแล้วก็ดับดังนี้ เวทนาเกิดขึ้น แล้วก็ดับดังนี้สัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ดับดังนี้สังขาร เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ดังนี้วิญญาณ เกิดขึ้นแล้วก็ดับ การเห็นเช่นนี้ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น อาสวะถูกถอนราก สมาธิที่เชื่อมสู่ปัญญา สมาธิภาวนาขั้นนี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่ความสุข แต่เป็นสมาธิที่ประกอบด้วยวิปัสสนา เมื่อใจตั้งมั่น พิจารณาไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าได้อย่างชัดเจน นี่คือ สมถวิปัสสนาคู่กันไม่แยกจากกัน พระอริยสาวกจำนวนมากบรรลุเพราะพิจารณาขันธ์ห้าในขณะออกจากฌาน ผู้ที่เพ่งพิจารณาความเกิดดับย่อมถอนอาสวะได้สิ้น เรื่องพระยสกุลบุตร ได้ฟังธรรม เห็นความเกิดดับของขันธ์ ก็ละอาสวะได้ทันที อาสวะเปรียบเหมือนเชื้อโรคที่ซ่อนในร่างกาย ถ้าเพียงกินยาแก้ปวดก็หายแค่ชั่วคราว แต่เชื้อยังอยู่ สมาธิภาวนาเพื่อความสิ้นอาสวะ คือการเจอรากของโรคแล้วถอนออกหมดสิ้น ไม่เวียนกลับมาอีก ทุกครั้งที่จิตสงบ ให้น้อมไปพิจารณา นี่รูป นี่เวทนา นี่สัญญา นี่สังขาร นี่วิญญาณ เมื่อสุขเกิด เห็นว่าไม่เที่ยง เมื่อทุกข์เกิด เห็นว่าไม่เที่ยง แม้ความคิด ความจำ ความฝัน ล้วนเกิดดับ การเจริญเช่นนี้ คือการใช้สมาธิเป็นดวงตาของปัญญา สมาธิภาวนาขั้นสูงสุดนี้ เป็นหนทางไปสู่ความสิ้นอาสวะ คือดับเชื้อแห่งกิเลสทั้งปวง สมาธิจึงไม่ใช่การพักผ่อน แต่เป็นประตูสู่พระนิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิภาวนานี้อันภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ขอให้ผู้ฟังทุกท่านไม่เพียงแต่ฝึกสมาธิเพื่อความสงบ แต่ก้าวต่อไปจนสมาธิกลายเป็นไฟสว่างที่เผาเชื้อแห่งอาสวะให้หมดสิ้น เพื่อวันหนึ่งใจนี้จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง ถ้าคุณรู้ว่าเพียงการฝึกสมาธิภาวนาก็สามารถพาคุณไปสู่ความสุขในปัจจุบัน เห็นแจ้งธรรมะ มีสติรู้ตัว และสิ้นกิเลสทั้งปวง คุณยังจะปล่อยให้ชีวิตหมดไปกับความวุ่นวายภายนอกอีกหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิภาวนา 4 อย่าง คือบันไดที่นำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ทบทวนสมาธิภาวนา 4 อย่าง เพื่ออยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ความสุขจากการเข้าถึงฌาน ความสงบที่แท้จริงในชีวิตนี้ เพื่อญาณทัสนะ การทำใจให้สว่าง เปิดเผย ไม่หุ้มห่อ เกิดการรู้แจ้งเกินกว่าตาเนื้อ เพื่อสติและสัมปชัญญะ สมาธิที่ไม่ใช่ความหลับไหล แต่คือความตื่นรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อความสิ้นอาสวะ จุดสูงสุดที่ทำให้ดับเชื้อกิเลสทั้งปวง เป็นทางตรงสู่พระนิพพาน ความสัมพันธ์ของทั้งสี่อย่าง เหมือนบันไดสี่ขั้นที่พาขึ้นสูงทีละระดับ ขั้นแรก ใจได้ลิ้มรสสุข ขั้นสอง เกิดการเห็นแจ้ง ขั้นสาม เกิดสติ สัมปชัญญะ ขั้นสี่ สิ้นอาสวะ ละกิเลสหมดสิ้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้แยกจากกัน แต่ต่อเนื่องเหมือนสายน้ำที่ไหลลงทะเลในที่สุด สมาธิเปรียบเหมือนดวงไฟ เมื่อมีกำลังเพียงพอ ย่อมให้แสงสว่าง และความร้อนที่เผาเชื้ออาสวะ หลวงปู่มั่นกล่าวว่า สมาธิที่แท้คือสมาธิที่พาไปสู่ปัญญา ไม่ใช่สมาธิที่อยู่แค่ความสงบ หลวงพ่อชาเตือนว่า อย่าไปติดสุขในฌาน แต่ให้ใช้ฌานเป็นฐาน เดินต่อสู้การเห็นแจ้ง เมื่อใจสงบมีภูมิคุ้มกันต่อโลกที่เร่งรีบ เมื่อเกิดญาณไม่ตกเป็นทาสของความคิดปรุงแต่ง เมื่อมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตด้วยความรู้ตัว ไม่เผลอไปตามอารมณ์ เมื่ออาสวะเบาบาง ใจใกล้พระนิพพานมากขึ้นทุกวัน สมาธิภาวนาไม่ใช่เพียงการนั่งนิ่ง แต่คือการฝึกใจให้เป็นเครื่องมือของปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพื่อให้เราเดินตาม ไม่ใช่เพื่อให้แค่ท่องจำ หากวันนี้คุณเริ่มต้นเพียงวันละเล็กน้อย ใจคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนเหมือนต้นไม้ที่โตทีละน้อย แต่ในที่สุดกลายเป็นร่มเงาใหญ่ สมาธิภาวนา 4 อย่าง เส้นทางตรงที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ เริ่มที่สุขในปัจจุบัน ขยายไปสู่การเห็นแจ้ง เติบโตเป็นสติสัมปชัญญะ จบที่การสิ้นกิเลสทั้งปวง นี่คือทางสายเดียวที่ทำให้ใจหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารอย่างแท้จริง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้สัมผัสสมาธิภาวนา 4 อย่างนี้ด้วยตนเอง ไม่เพียงแต่ฟังแต่ลงมือปฏิบัติจนวันหนึ่งใจนี้จะได้ชิมรสแห่งพระนิพพาน สุขที่ไม่มีวันเสื่อม